ช่วงนี้ก็ frame rate ก็โอเคนะ ระดับพอดี อืม เล่นในโหมด โหมดอะไรดีวะ โหมดนี้แล้วกัน โอเค เชื่อมต่อ ก็ถ้ามันแหลกไงก็ ขออภัยด้วยครับผม อืม แหลก โอ้โห แหลกฝุดๆอะ โอเคมา อ้าว เกมจบแล้ว เอาออกสิ รออะไร เออ อ๋อ นี่นี่ อันนี้ อันนี้ อ๋อ ไม่โน ไม่เล่นไม่ได้ เออ อืม ไหนดีวะ อันนี้เหรอ อันนี้มั้ง อันนี้ดีกว่า เออ ดี เอ็ม อ่า คือถ้ากดเริ่มได้นะ แต่ว่ามันเล่นกันอยู่นะฮะ หรือเปล่า เยส มาแล้วครับ อืม เกมนี้ก็เป็นเกมของค่าย playfps นั่นเองนะฮะ playfps Thailand ก็ค่ายเดียวกับพวก เอ วี เอ นะครับผม อืม ก็นะ เอ้ย ทำไมมันโหลดช้าจังวะ ไม่มีทิปบอกอีกว่าเล่นยังไง เจริญละ โอ้ มีครึ่งแรกครึ่งหลังด้วยเหรอ โอ้นี่ โอ้โห คอมกูกากขนาดนี้เลยเหรอ ปรับต่ำยังกระตุกขนาดนี้ เล็งได้ด้วยเหรอ เยสแค่ เฮ้ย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  มันมาแล้ว เฮ้ย เฮ้ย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  คอมโบ คอมโบ ไม่ได้แดกกูหรอก อุ้ย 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 เก่ง เก่ง เฮ้ย อันนี้มันยืนทำอะไร ยืนฮิวเหรอ โห ซามูไร โอ้ย ที่โลอ่ะ หืม ที่โลอ่ะ อุ้ย โห วิ่งเข้าไปบวกไม่ เออ มันใช้เกตติ้งนี่หว่า ลืมไป เออ ก็ว่าทำไมแบบ อุ้ย อันนี้มันเท่ว่ะ ชุดอะ เออ ชุดมัน โอ้ มีปีกบินได้ด้วย โอ้โห ทำเหมือนยังแบบ โอ้โห แบบ เกมแนว fighting อย่างที่หนุกที่สุดอะ เออ แบบ คือ เออ มันน่าหนุกดีเนาะเกมเนี้ย น่าแคร์ไปนานๆครับผม มันอยู่ไหนของมันวะ reload reload อ๋อ reload ได้ด้วย อ๋อ โคตรเทพอะ แล้ว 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 โอ้ย โอ้ย นั่นไง นั่นไง เจอแล้ว อ๋อ reload ก่อน reload ก่อน เมื่อกี้เห็นตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะ เอาเฮ้ยเฮ้ยมาไงเนี่ย โอ้โหแหลกแหลกกระตุก อือหืออื้อหือกระตุก อ๋ออ๋อตกตกเลย สกอร์ศูนย์ตายสาม คือเราเล่นไม่เป็นไงเราเพิ่งเล่นครั้งแรกถูกปะล่ะ สกอร์ เออเอ้ยฆ่าได้ตัวหนึ่ง ลาดเขา <laughs> เออ อุ้ยเนี่ยตรงเนี้ยตัวเนี้ยเออตัวเนี้ยแหละ อืมเดี๋ยวเอาแม่งก่อนเลยตรงไหนวะ โอ้โหได้อีกแล้วตัวที่สองอะ อุ้ยอุ้ยโอ้โห เอาเฮ้ยได้สี่ตัวเลยเหรอ อืม นี่คือการเล่นครั้งแรกไงก็ขอตก มันกระตุกขออภัยด้วยเออ ไปช่วยเพื่อนกันดีกว่า เอ้ยออกไปไม่ได้นั่นน่ะโหเห็นไหมน่ะเกือบเกือบ เกือบเกือบแล้ว โอ้ย อะไรวะมีพักด้วยเหรอวะ โอ้ ฝั่งใครนำวะฝั่งมันนำ อ๋อ ตัวอะไรวะ มันคือตัวอะไรอ่ะ อืมมีลูกตาตัวเดียวเหมือนโก้เลยเนาะ ก็นี่เป็นแพ็คใหม่นะครับผมก็เพิ่งลองโหลดมาเล่นดูเนาะก็ถ้าเล่นกลางไงก็ต้องขออภัยณที่นี้ด้วยนะครับ ก็อย่างที่บอกอะเพิ่งหัดเล่นเจอเจอเจอตัวหนึ่ง นั่นน่ะเออเออเออ โอ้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 มันจะเอาผมมันจะเอาผมมันจะเอาผม เออนั่นเนี่ยโดนจนได้กูว่าแล้ว โอ้มันใช้เกตติ้ง ผีจับหัวเออชื่อเท่มากนะครับรู้สึก โอเคไปเอวิ่ง ฮึเชอะเออเออ อุ้ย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  อ๋อ อุ้ยได้โหได้สองเลยเหรอ โหได้สองเลยอะเอ้ย เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน reload ก่อน reload ก่อนใจเย็นใจเย็นไอ้หนูปืนนี้ก็คลิกขวาเล็งได้เออ นั่นน่ะเจอแล้วตัวหนึ่ง ผีจับหัวแค้นแค้นมากเลยบอกให้ได้ชำระแค้นละ ได้อีกแล้วอ่ะ อุ้ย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 มันฟันเราโอ้ยไม่ตายไม่ตาย โอ้โหมันฟันทีเดียวเราตายเลย เฮ้ยตอนนี้อยู่ที่สองเว้ย กดโน เออ ไปไหนล่ะ ไปไหนล่ะยิงขู่ยิงขู่เปลืองลูกกระสุน อุ้ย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  ไอเนี่ยหลายรอบละ ชอบโอ้โหเกือบเกือบ จะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะจะไปไหนอ่ะฮิวฮิวให้หน่อยฮิวให้หน่อย ฮิว เออ โอเค thank you เอ้ย ใช่มันฮิวให้เราเหรอวะเมื่อกี้ เย้ได้อีกแล้วทาโร่ บิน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 เหรอ ไปไหนแล้ววะ โอ้ยเนี่ยเจอแล้ว อู้อุ้ยอู้เฮ้อโอ้ยตายเบย โหมันลุมเราอ่ะ เออมันลุมอ่ะ เฮ้ยมันลุมเรา โอเคครับผม นี่คือการเล่นครั้งแรกนะครับ อุ้ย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  อุ้ยปืนมันมันปืนมันก็ปืนเดียวกับเราอ่ะเออ เดี๋ยวมีปืนคู่ด้วยปะเนี่ย เฮ้ยตัวอะไรวะ อุ้ยแม่งมีซามูไรด้วย โอ้โหได้อีกแล้ว ฟรีไลท์บวกทาโร่ไรเดอร์อ๋ออยู่ที่สองครับสิบแปดไตแปด ไปไหนแล้ววะ เอ้ยนี่กูเพิ่งเล่นครั้งแรกอย่าเพิ่งเข้ามาสิ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตัวนี้ชอบฟันเนี่ย อุ้ยอุ้ยอุ้ยมันจิ้มมันจิ้มผมมันจิ้มผมอือหือ โอ้ จบแล้ว จบแล้วเหรอ ยัวแพ้โอ้ยแพ้แพ้เบย เท่าไหร่วะอ๋ออย่างนี้ โอเค กลับไปหน้าล็อบบี้อู้ แพ้เลย แพ้เบย โหมันยศอะไรกันแล้วเนี่ย โอ้ my god อยู่เช็คเลย แล้วกดคลังเออไปคลังไปเปลี่ยนปืนกัน เปลี่ยนเป็นเอ่อปืนนี้ ชุดเราก็ได้มาหมดหกวันเจ็ดวันดิเออหกเจ็ดวัน นะครับ ก็พอๆกับชุดนี้ผมไม่น่ากดใช้เลยคือแบบว่าเสียดายอะเออ แล้ว ร้านค้าดีกว่าไปดูแล้วระบบร้านค้าว่ามีอะไรกันบ้าง คือ P คือเงินเนี่ยเออ กี่วันวะ กี่วันวะ ร้อนเอ้ย แคน แคนหรือแคท เออว่าผมไม่ได้ซื้อแคทมา <laughs> แคปซูล แคปซูลเปิดแล้วได้อะไรได้ของ คือถ้ากระตุกยังไงก็ต้องขออภัยนะ เออ อาวุธ skill เฮ้ยซามูไรเว้ย โอ้ มีอ๋ออันนี้ดาบหรือปืน โอ้ มีค้อนด้วย ดาบคู่ เออซามูไรแม่งเท่ดีว่ะเหมาะดี ซื้อดีว่ะ สามสิบชั่วโมง ซื้อไปเลยครับสามสิบชั่วโมง ครับ อืม เป็นยาเท่ละ ไอเทม ไปดูไอเทมกันดีกว่านะ ในไอเทมมีอะไร ของที่อยากได้ไม่มีครับ โอเคแป๊บนึงนะครับ โอเคก็เราไปบอกไปจะช่างเหอะ ทั้งหมดใหม่ กิจกรรม เออ มีอันนี้อะไรนะ อ๋อ เป็นแคปซูล เฮ้ย เท่ว่ะ เออ แล้วมัน เออ คือเราต้อง เฮ้ยงงเว้ย อืม พี ของชาย ต้องการพีเว้ย ไม่มีเงินพี เออ เนี่ย เจอละอ๋อแคปซูลไม่มี มีอาวุธนะ โอ้ เฮ้ย โห โคตรเท่อะ คืออยากได้ปีก ปีกอยู่ไหน อันนี้คือปืนใช่ไหม เดี๋ยว skill อ๋อ มันอยู่ skill เออ โอ้อันนี้กายล่าง อ๋อ ปีกอยู่นี่ไง เออ โอ้ ซื้อมาลองเล่นดูห้าชั่วโมงพอ โอเค ชุดแฟชั่น เออ ทรงผมนะ ใบหน้า <laughs> โอเค ใบหน้าไหนดี อันนี้แล้วกัน สีผม สีผม เอามองอันนี้ ไม่เท่ นี่ อันไหนกว่า อ๋อ มี อ๋อ สีขาวนั่นแหละ หนึ่งวัน หน้า เออ นี่ อันนี้ เออ อาจซื้อ โอเคครับผมก็ไปแต่งตัวกันเรียบร้อย โอเค อืม โอเคมา เราเล่นกันอีกเกมหนึ่ง อ่า อันนี้คือซิงเกิล อืม single single ก็ซิงเกิลเอาปะไปเล่นกันเลยนะครับ อยู่ในโหมดซิงเกิลนะคือการตะลุมบอลยิงมั่วสารพัดแล้วแต่คนจะคิดนะครับผม <laughs> ไม่เกี่ยวกันนะ โหลดเสร็จสิ้นแล้วนะครับผมก็โอเคมาเล่นกันเลย ซิงเกิล โอ้ด่านอะไรโอ้ไม่โอ้ไม่ใช่ซิงเกิลเหรอ โอ้ซามูไรอะ ลองโอ้โอ้โอ้ใจเย็นใจเย็น skill ใช้ไง ประเด็นเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตกใจหมด เย่ดูปืนดูปืนพวกเขานะครับ เอ๋รอด้วยเอ๋เอ้ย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 ตาย มันบินยังไงวะ มันบินกันยังไงวะ เออเออนี่เจอแล้ว เอาตัวนี้เออ อุ้ยไปไหน นี่นี่ อุ้ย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 ยิงยิงเหรอยิงเหรอแน่ใจว่าจะยิงกับพี่อ่ะน้องสาว โอ้ยมันเราไปร้านแล้วมันหรือมันเป็นร้านเราวะ <laughs> เฮ้ นี่คือการเล่นครั้งแรกอะแบบเกรียนๆต้ม อุ้ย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 แน่ใจจะเล่นกับพี่แล้วเหรอน้องหนู เย่ได้อีกแล้วระเบิด โอ้ คะแนนมันนับเป็นยังไงวะ อ๋อโอ้โหมีฮิวให้ด้วย โอเค ต้องการ reload กระสุนปืนได้ยินไหมได้ยินไหมนี่ต้องการ reload กระสุนปืน บินยังไงให้พี่เห็นนะอีหนู โอ้โอ้ได้อีกแล้ว โอ้โหเป็นยาพระเอกมาแล้ว ชื่อเท่ดีนะ โอ้เนี่ย โอเคครับผม part นี้ก็ลากับท่านผู้ชมไปก่อนนั้นผมขอตัวไปเล่นก่อนนะ part หน้าพบกับผมอีกแล้วทาโร่ไรเดอร์นะฮะก็วันนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมนะครับผมโอเคขอบคุณครับ